สวัสดีค่ะ จัดไป ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิญปานระพีในสัปดาห์ที่แล้ว เอิญพาคุณผู้ชมไปชมเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เปิดตัวในงาน Mobile World Congress สองพันสิบเจ็ด พร้อมกับพาไปชมมาแล้วนะคะว่า ห้าจี ไม่ไกลตัวแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ากำลังจะใช้กันจริงๆแล้ว โดยเกาหลีใต้ออกตัวแรงว่าปี สองพันสิบแปด จะขอเป็นเจ้าแรกของโลกกับการใช้ ห้าจี ซึ่ง ห้าจี จะเร็วกว่า สี่จี ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ถึง สามสิบ เท่าเชียวนะคะ วันนี้มาดูกันต่อเลยค่ะว่ามี ห้าจี แล้วชีวิตจะดีขึ้นยังไงค่ะ
พอเรามี network ที่รวดเร็วนะคะ เราก็สามารถที่จะทำ live streaming ได้ค่ะ แล้วนี่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่กำลังเป็นเทรนด์อยู่นะคะ ก็คือการถ่ายทอดแบบ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ เป็นการถ่ายทอดสดด้วยนะคะ อย่างเช่น เวลาเราถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook เนี่ยค่ะ ถ้าเราใช้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาภาพที่ได้เนี่ยเราสามารถเลือกมุมได้เลยนะคะ ก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ในห้องนั้นจริง ๆนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขากำลัง ทำการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook จริง ๆ ให้ดูนะคะ ด้วยการใช้กล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ
ปกติแล้วการส่งภาพที่เป็นวิดีโอ สามร้อยหกสิบ องศาจะมีขนาดใหญ่กว่าการส่งวิดีโอปกตินะคะ แต่เมื่อมี ห้าจี ก็จะทำให้การไลฟ์ สามร้อยหกสิบ องศาทำได้สบายๆค่ะ หรือว่าจะใช้หุ่นยนต์ติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็วิ่งไปทั่วงานพร้อมถ่ายทอดสดผ่านระบบ ห้าจี แบบ สามร้อยหกสิบ องศาก็ยังได้นะคะ คุณผู้ชมคะ งานนี้ค่ายมือถือมากันทั่วโลกค่ะ ซึ่งค่ายใหญ่ๆในแต่ละประเทศต่างก็มีการทดลองการใช้ ห้าจี กันมาแล้วระยะหนึ่งนะคะ
แล้วก็บ่อยครั้งนะคะที่เราจะต้องใช้ robot หรือว่าหุ่นยนต์ในการทำงานแทนมนุษย์นะคะ ซึ่งอันนี้เขาก็มีการโชว์ระบบที่ถ้าหากว่ามี ห้าจี เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ดีขึ้นแล้วก็เป็นจริงได้มากขึ้นค่ะ อย่างตัวนี้นะคะเป็นการ control หรือว่าควบคุมหุ่นยนต์จากระยะไกล คือตัวเราเนี่ยจะอยู่ที่ไหนก็ได้ พอเราใส่แว่น วี อาร์ ตัวนี้เข้าไปนะคะ เราก็จะมองเห็นสภาพเหมือนกับตัวเราเนี่ยอยู่ในโรงงานหรือว่าในพื้นที่นั้นจริงๆค่ะ แล้วก็สามารถควบคุมเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะ ผ่านทาง นี่ค่ะ เครื่องควบคุมนี่ นะคะ สามารถสั่งให้หุ่นยนต์ขยับตามที่เราต้องการได้ทำงานตามที่เราต้องการได้ อันนี้เขาจำลองให้ดูนะคะ แต่ว่าในความจริงแล้วเนี่ยตัวเราคนที่เป็นคนควบคุมเนี่ยก็จะอยู่ไกลจากตรงนี้มากๆ ซึ่งจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วก็มองผ่านแว่น วี อาร์ ค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเขาบอกว่าถ้าหากว่าเรามี network แบบ ห้าจี นะคะ ซึ่งเป็น network ที่แรงมากๆเนี่ยก็จะทำให้การควบคุมแบบนี้เป็นไปได้จริงๆ เพราะว่าเราสามารถที่จะโต้ตอบนะคะ ส่งข้อมูลกันได้แบบ real time ก็คือสั่งปุ๊บก็ปฏิบัติตามได้ปั๊บเลยค่ะ
ดูเหมือนหนังใช่ไหมคะ แต่นี่คือความจริงค่ะ คุณผู้ชมคะ อีกประเด็นฮอตที่ตื่นตัวกันมากในวงการเทคโนโลยีของโลกตอนนี้ก็คือ Connected Car หรือว่ารถที่เชื่อมต่อกับคนขับ เชื่อมต่อกับโครงสร้างพื้นฐานตามถนน ซึ่งรถแบบที่ว่านี้ยังรวมถึงรถยนต์ที่ขับได้ด้วยตนเอง หรือว่ารถยนต์ไร้คนขับด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้ใกล้ตัวเรามากๆแล้วค่ะ เพราะว่าค่ายรถยนต์จำนวนมากก็มีการทดสอบกันอย่างเป็นจริงเป็นจังกันแล้ว และก็คาดว่าจะใช้ในเชิงพาณิชย์กันอีกไม่นานนี้ล่ะค่ะ และ ห้าจี ก็เป็นคีย์ที่สำคัญของรถประเภทนี้เลยล่ะค่ะ
ในรถยนต์เนี่ยนะคะก็สามารถที่จะมีเสาอากาศนะคะที่เป็นเสาสำหรับรับสัญญาณ ห้าจี นะคะ แล้วก็ทำให้รถเนี่ยสามารถคุยกับสิ่งแวดล้อมก็ได้นะคะ รับรู้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวได้ อย่างอันนี้ค่ะ เป็นตัวอย่างที่เขาโชว์ให้ดูนะคะว่าในบริเวณรอบๆนะคะ ตามที่เขากำหนดเนี่ยเป็นระยะทางที่เขากำหนดอาจจะเป็นสัก หนึ่ง กิโลเมตรหรือ สอง กิโลเมตร แล้วแต่เราจะบอกนะคะว่าเราอยากจะให้ตรวจสอบในบริเวณโดยรอบแค่ไหนนะคะ อย่างนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่ามีคนเดินข้ามถนนอยู่ ในบริเวณที่ใกล้ๆกับเรานะคะ ระบบเนี่ยก็จะใช้เทคนิคที่เรียกว่า deep learning นะคะ ในการวิเคราะห์ค่ะ วิเคราะห์ออกมาได้บอกว่าเนี่ย people crossing นะคะ เสร็จแล้ว เมื่อวิเคราะห์ได้แบบนี้ก็จะแจ้งกลับไปที่รถยนต์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวรถด้วย แล้วนี่คือสมมุติว่าเป็นหน้าจอของตัวรถยนต์ค่ะ ก็จะมีการแสดง alert หรือว่าการแจ้งเตือนขึ้นมาว่า เอ๊ะ ข้างหน้าเนี่ยกำลังมีคนเดินข้ามถนนนะ หรือว่ามีคนจูงสุนัขเดินข้ามถนนอยู่นะคะ แล้วก็ให้รถยนต์เนี่ยมีความระมัดระวังมากขึ้น และในขณะเดียวกันค่ะ ก็สามารถที่จะสื่อสารกับตัวรถยนต์นะคะ บอกรถยนต์ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง อย่างเช่นมีคนเดินข้ามถนน ก็จะทำให้รถเนี่ยชะลอความเร็วลงนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ชนคนที่กำลังข้ามถนนก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือในเคสอย่างเช่นสมมติว่าเราหลับในอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้น การทำแบบนี้เนี่ยก็เป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับการขับรถนะคะ และเทคนิคเหล่านี้นะคะ ก็อยู่ในรถคันที่อยู่ข้างๆเนี่ยนะคะ ซึ่งรถคันที่อยู่ข้างๆเนี้ก็เป็น self driving car ด้วยนะคะ หรือว่ารถที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองได้ ก็คือขับเองอัตโนมัติเนี่ยนะคะ ไม่ต้องอาศัยคนค่ะ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่สามารถสื่อสารกับสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ รถคันนี้เนี่ยเป็น Connected Car นะคะ จะมีเสาอากาศ ห้าจี อยู่ตรงหลังคาของรถด้วย นั่นค่ะก็จะเป็นตัวส่งสัญญาณ ห้าจี นะคะ ที่จะ communicate หรือว่าสื่อสารกันกับรถคันนี้ล่ะค่ะ ด้านหลังนี้ค่ะ เป็นเหมือนตัว processor เป็นตัวที่จะใช้คำนวณในการคิดเรื่องต่างๆด้วยนะคะทำให้รถคันนี้เนี่ยทำได้หลายอย่างเลยค่ะ สามารถขับได้ด้วยตัวเองนะคะ หรือว่าเป็น self driving car นะคะ แล้วก็สามารถสื่อสารกันกับสิ่งแวดล้อมได้นะคะ อย่าง solution ที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้เนี่ยก็จะอยู่ในรถคันนี้ด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นตัว prototype กันอยู่นะคะ
รถที่ขับได้ด้วยตัวเองจะมีเซ็นเซอร์มากมาย และก็ต้องมีข้อมูลจำนวนมากที่ถูกนำมาประมวลผล และก็ใช้การคำนวณอย่างหนักหน่วงค่ะ ข้อมูลบางส่วนต้องถูกส่งไปประมวลผลที่ Data Center เพื่อส่งผลลัพธ์กลับมาเป็นการตัดสินใจของรถยนต์นะคะ ก็ต้องอาศัย ห้าจี เพื่อทำให้การรับส่งข้อมูลทำได้ครั้งละปริมาณมากๆ แล้วก็รวดเร็วมากๆมากๆนั่นเองค่ะ
รถคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เป็นตัวอย่างของ Connected Car ค่ะ ซึ่งก็จะสามารถสื่อสารคุยกันกับสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็คุยกันเองกับรถได้ด้วยนะคะ อย่างคันนี้เนี่ยสมมุติว่ามีรถคันก่อนหน้านะคะ วิ่งไปแล้วคือตกหลุมไปแล้วค่ะ วิ่งไปแล้วก็เจอหลุมบนถนนนะคะ รถก็จะส่ง message ไปแจ้งบอกให้กับระบบนะคะ เพื่อที่จะได้บอกรถคันอื่น ๆ ต่อไป ที่จะตามมาข้างหลังเนี่ยให้ทราบได้ว่าถนนตรงนี้เนี่ยมีหลุมซึ่งเป็นอันตรายได้ พอส่งไปเรียบร้อยปุ๊บรถคันหลังได้รับรถคันหลังเนี่ยก็จะทำการเปลี่ยนเลนเพื่อที่จะหลบหลุมตรงนั้นได้เองอัตโนมัติค่ะ เป็นการทำให้ขับรถได้ปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะคะ แค่นี้ยังไม่หมดนะคะ เพราะเดิน สี่ วันเต็มๆเนี่ยยังเดินได้ไม่ครบทุกบูธเลยค่ะ แต่ก็พยายามจะเก็บมาฝากคุณผู้ชมให้ได้มากที่สุดนะคะ ติดตามกันต่อในตอนต่อๆไปกับจัดไป ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สวัสดีค่ะ